น่ารักเกินต้าน ส่องเจ็ดลูกน้อยดาราสุดน่ารัก อยากฟัดแก้มที่สุด ช่วงนี้เหล่าลูกน้อยของดาราทั้งหลายก็เริ่มโตกันขึ้นมาอีกหน่อยแล้ว ความน่ารักน่าเอ็นดูก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน เป็นเหตุให้เหล่าแฟนๆนั้นอดใจอยากจะกอดอยากจะหอมแทนคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ แต่งานนี้เราหนูน้อยจะน่าฟัดกันขนาดไหนมารับชมกันเลยค่ะ หนึ่ง น้องไอวาและน้องอัญญา ครอบครัวนี้ก็ได้ลูกสาวที่น่ารักมาแบบแพ็คคู่เลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มบีมกวีและภรรยาสาวออยอธิพรที่ได้ลูกแฝดคู่ที่สองอย่างน้องไอวาและน้องอัญญามาเป็นสมาชิกใหม่ให้กับที่บ้าน บอกเลยว่าตอนนี้ผ่านมาเพียงแค่ห้าเดือนเท่านั้น แต่ความจิ้มลิ้มจ้ำม่ำมาแบบเต็มแม็กซ์แก้มกลมฟูหน้าจุ๊บแบบสุดๆจนกลายเป็นขวัญใจอีกคู่ของบ้านไปโดยปริยาย เห็นแบบนี้ก็การันตีได้เลยว่าฮอตไม่แพ้พี่ชายแน่ๆสอง น้องแอบิเกล ยิ่งนานวันก็ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆค่ะสำหรับน้องแอบิเกล ลูกสาวคนแรกของนางเอกซุปตาชมพูอารยา และสามีไฮโซหมื่นล้านอย่างน็อตวิสรุตที่ตอนนี้เข้าสู่วัยหนึ่งขวบแล้ว ซึ่งก็ถือได้ว่าเวลาเดินไปเร็วมากๆ แถมหนูน้อยในวัยหนึ่งขวบนี้ก็น่ารักเหมือนตุ๊กตาสุดๆ เล่นเอาหลายคนนั้นอดเอ็นดูไม่ไหว อีกไม่นานก็คงจะกลายเป็นซุปตาตัวน้อยเหมือนพี่ชายทั้งสองคนอย่างแน่นอน สาม น้องไซอันบลู บอกเลยว่าตั้งแต่คุณแม่คนสวยอย่างปุ้มปุ้ยพันธิพา และนักร้องหนุ่มสามีของเธออย่างกวินดูวาวได้ตัดสินใจ เปิดเผยหน้าลูกชายอย่างน้องไซอันบลูในวัยหนึ่งขวบนั้น ก็ทำเอาหลายคนแอบบ่นเบาๆว่าทำไมถึงแอบกักเก็บความน่ารักของลูกชายไว้เอ็นดูคนเดียวตั้งนาน พอหลายคนก็ลงความคิดเห็นพร้อมกันว่าหนูน้อยคนนี้น่ารักน่าฟัดอย่างมาก ไม่แปลกใจที่คุณพ่อคุณแม่จะเห่อลูกชายกันมากขนาดนี้ สี่ น้องเลอา น่ารักน่าชัง สมกับเป็นลูกครึ่งจริงๆ สำหรับลูกสาวตัวน้อยของนักแสดงสาวแป้งอรจิรา และสามีนักธุรกิจหนุ่มชาวสิงคโปร์ อย่างไรโอเนลลี ที่ตอนนี้น้องเลอาก็อายุหนึ่งขวบนิดๆ ออร่าความน่ารักก็ออกมาให้เอ็นดูแบบไม่กัก ตากลมโต ปากนิดจมูกหน่อย ดูสดใสสมวัยมากๆ ที่สำคัญความสวยก็แอบจับตั้งแต่เด็กๆ แบบนี้คงเป็นนางเอกเหมือนคุณแม่ได้ไม่ยาก แต่พอเห็นความน่ารักตอนนี้แล้วก็อยากจะหยุดเวลาไว้ที่อายุหนึ่งขวบนี้เลยจริงๆห้า น้องยูจิน พูดเป็นเสียงเดียวกันจริงๆค่ะว่าลูกสาวสุดที่รักของนักร้องเสียงใสอย่างเจนนี่รัชนก กับสามีสุดหล่ออย่างยิวฉัตรมงคล ที่ตอนนี้อีกไม่กี่เดือนน้องยูจินก็จะครบหนึ่งขวบแล้ว แต่ตัวนั้นจ้ำม่ำแก้มกลมฟูอย่างมาก รวมไปถึงแฟนๆที่ยกให้น้องยูจินกลายเป็นขวัญใจกันเลยทีเดียว แถมคุณแม่ก็ยัง create แต่งตัวน่ารักน่ารักให้ตลอด เห็นแล้วจะไม่เอ็นดูยังไงไหวหก น้องไซรัส ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนางร้ายหน้าสวยดิวอริสรา และสามีชาวต่างชาติอย่างเซบาสเตียนลี ที่ตอนนี้ก็วัยเจ็ดเดือนเท่านั้น แต่ออร่าความน่ารักกลับพุ่งกระจาย แก้มดูนุ่มนิ่มน่าจุ๊บ แถมตาก็กลมโตแป๋วแหววสุดๆ หน้าหวานนิดๆส้นหน่อยๆ บอกเลยว่าน่าเอ็นดูมากจริงๆ แต่ที่หลายคนลงความเห็นมากที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องความหล่อที่โดดเด่นออกมาจากน้องไซรัสมากๆ บอกเลยว่าโตขึ้นความหล่อเทียบขั้นคุณพ่อได้เลย เจ็ด น้องมาริน ลูกสาวสุดน่ารักของนางเอกสาวมิวนิษฐา และสามีไฮโซหนุ่มเซนทราพุทธ ที่ตอนนี้ลูกสาวก็อยู่ในวัยหนึ่งขวบกว่าแล้ว บอกเลยว่าตัวแค่นี้แต่เดินเก่งมากๆ เรียกได้ว่ากำลังสนุกสมวัยเลยจริงๆ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ก็กลายเป็นขวัญใจของทั้งคุณพ่อและทั้งคุณแม่ รวมไปถึงแฟนๆ อย่างล้นหลาม ด้วยหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารัก เห็นแล้วก็อดที่อยากจะจุบแก้มกลมๆนั้นไม่ได้ แต่ถ้าโตอีกหน่อยก็คงจะสวยไม่แพ้คุณแม่อย่างแน่นอน